TTondamove in Giverny พาเที่ยวบ้าน Claude Monet ศิลปิน Impressionist ชื่อดังระดับโลก ที่นี่เคยเป็น filming location ของ Emily in Paris และซุปตาร์ชื่อดังระดับโลกอย่างน้องลิซ่าจากวง Blackpink ก็เคยแวะมาเที่ยวที่นี่ด้วยค่ะ ทุกคนคือบ้านหลังเนี้ยโมเน่เขาใช้ชีวิตอยู่ถึง 40 กว่าปี แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานมามากกว่า 500 ชิ้นเลยนะคะ เราสามารถเดินทางจากปารีสมาใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง มาถึงเราก็จะเจอกับบ้านสีน่ารักมาก เป็นสีชมพูตัดเขียวอะห้องแรกที่เจอนะคะก็คือ salon studio อันเนี้ยโมเน่อะเขามักจะเอาไว้ใช้รับแขก แล้วก็โชว์ผลงานภาพวาดของตัวเอง การจัดวางใดๆอ่ะมันก็คือจำลองตอนสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่เอาไว้แบบเด๊ะๆเลย แต่ว่าภาพทั้งหมดที่อยู่ในห้องเนี้ยไม่ใช่ของจริงนะคะ เพราะว่าของจริงอ่ะกระจายไปอยู่ตาม museum ต่างๆแล้ว จากนั้นเดินขึ้นไปข้างบนก็จะเจอกับห้องของโมเน่ค่ะ ที่หัวเตียงโมเน่เขาก็จะมีแขวนภาพวาดของเพื่อนศิลปินอย่างเลอนัวหรือว่ากุสตาฟกายโบสไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างที่แบบมองออกไปแล้วเห็นวิวสวน ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องของบรองซ์ลูกสาวของอลิสภรรยาคนที่สองของโมเน่บรองซ์เนี่ยเป็นลูกเลี้ยงที่โมเน่รักมากที่สุดเลยเพราะว่ามีความเป็นศิลปินเหมือนโมเน่ทุกคนแล้วก็ห้องนี้ก็คือเหมือนหลุดออกมาจาก Pinterest นะคะ เป็นห้องกินข้าวที่แบบใช้สีเหลืองทั้งห้องไปเลย แล้วก็จะมีภาพวาดแบบญี่ปุ่นแขวนเอาไว้เต็มห้องเลยนะคะ เพราะว่าโมเน่เนี่ยเขามีความชื่นชอบในศิลปะภาพพิมพ์ญี่ปุ่น ส่วนห้องถัดมาก็คือห้องครัว อันนี้เราชอบมากเลยอะเพราะว่ามันเป็นห้องสีฟ้าแล้วก็ใช้กระเบื้องสีฟ้า ตัดกับเครื่องครัวที่เป็นสีทองแดง จบจากบ้านนะ เราก็ไปต่อกันที่สวนของโมเน่ โมเน่เนี่ยเขาเป็นคนที่รักสวนมากก็คือเขาว่าคิดเอาไว้แล้วว่าจะปลูกต้นอะไรบ้างที่แบบจะทำให้สวนของเขาในทุกฤดูมีสีสันตลอดเวลา อ่ะทุกคนก็เดินเดินเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะเจอกับไฮไลท์ก็คือสระบัว Water Lily Pond นั่นเองนะคะ นี่อันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งในฉากภาพดังนะคะ เป็นสะพานเขียวญี่ปุ่นที่เนืองแน่นไปด้วยคลื่นมหาประชาชนค่ะ ส่วนสระบัวแห่งนี้นะพวกเธอคือโมเน่เขารังสรรค์ภาพดอกบัวกว่า 250 เวอร์ชันออกมา กลายเป็น signature แล้วก็ผลงานที่มีชื่อเสียงของเขานะคะ ทุกคนสามารถไปดูภาพจริงได้ใน Au Contrecueil ในปารีสนะคะ และทุกคน trick เลยนะก็คือควรมาตอนเช้าค่ะ เพราะว่าบัวบานตอนเช้า แต่ว่าฉันไม่ตื่น ฉันมาตอนบ่ายนะคะ บัวตุยไปหมดแล้ว